ทุกวันนี้มีคนคุยไหมเจษ
มีพ่อแม่อยู่ที่บ้านก็มีครับใช่สาวๆหรอ ก็มีแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่ไม่อยากมีแหมพี่โห อยากสิ อยากมีครอบครัวครับ พวกพี่พวกพี่อาจจะเป็นสเปคผมก็ได้ ถ้าแบบรู้สึกว่าเรายังไม่เจอใคร หรือว่าเรายังไม่พร้อมจะเปิดใจ ไม่ต้องฝืน <laughs> ไม่อยู่กับความเป็นจริง ไม่ต้องฝืน
สิบสองปี
ครบรอบสิบสองปีไหมบ้านแฟนคลับบ้านเรา
สองปีของบ้านใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้าง
แต่เป็นสิบสี่ปีในวงการ
เป็นสิบสี่ปีในวงการใช่
เอ๊ะมันแบบ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ
ก็
แฟนคลับความเหนียวแน่น
มีการรวมตัวทำอะไรไหม
ก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมอะ <laughs> หมายถึงว่า แต่ว่าเขาก็เขาก็อยู่ใน X กัน แล้วก็แบบเหมือนแชร์
อ่า
moment ต่างๆ ที่แบบแต่ละคนก็มากันคนละช่วงเนาะ
อ่า
แล้วเขาก็มีคลิปอะไรมา เอ่อมาแฉก็ปล่อยออกมาอะไรเงี้ย ใช่ผมก็ได้เห็นบางอันที่ผมไม่เคยเห็น เราก็รู้สึกว่า เออก็ มันก็ มันนานเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นนานที่เรารู้สึกว่าเออมันนานขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ดีใจที่แต่ละคนที่เราเจอในวันแรก ๆ ยังอยู่
อ่า
แล้วก็
นะครับ
แต่ละคนที่เพิ่งเพิ่งเราเจอ
มา
เข้ากับคนที่แบบอยู่มานานแล้วได้อะไรเงี้ยครับ
อย่างเราเห็นการเติบโตของแฟนคลับแต่ละช่วงอายุเรายังไงบ้างแบบตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
เขาแก่ขึ้นครับ
เอ็นดูเออแล้วเราล่ะ
เราก็แก่ขึ้นตามเขา
เอ อ
ก็เอ่อการเติบโตเหรอ คือเราก็เห็นตั้งแต่เขาแบบบางคนก็เป็นตอนตามเราก็เป็นเด็กนักเรียนนะ
เอ
บางคนก็แบบเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ก็สิบสองปีอะผมว่ามันก็นานมาก แล้วก็เราก็ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจในชีวิตเขาที่แบบ เออเขาเรียนจบเขาก็เอาใบปริญญามาอวดเรา เขาก็เอาแบบชุดคุยมาถ่ายรูปกับเราอะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่า เออ มันก็เหมือนเติบโตไปด้วยกันจริงๆครับ
หนึ่ง
แล้วการเติบโตของเราล่ะคะ
เออ
การเติบโตของเราตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมาในวงการอะไรอย่างเงี้ยพี่เจษเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทุกวันนี้โตเป็นทรงอะไรโตเป็นทรงอะไรทุกวันนี้
เออ
ทรงแปลกๆตอนนี้ <laughs> การเติบโตของเราเหรอ
เอ
เออ
อ
ไม่รู้เลยครับ ก็ผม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 ก็ปล่อยให้
ทำดีๆเออ
เอ่อเหมือนผมก็ปล่อยให้เหมือนสิ่งที่เข้ามาในชีวิตหรือว่า ชีวิตมัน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 นำทางเราไปอะไรเงี้ย แล้วก็ก็คงจะเป็นอะไรหลายๆอย่างที่โชคดีที่ทุกวันนี้เรายัง ได้ทำงานที่เราชอบอยู่อะไรเงี้ย ก็เป็นเวลาที่นานมากๆสิบสี่ปีมัน
มันนานมากเลย
อืมใช่ ซึ่งสำหรับบางคนมันอาจจะแบบอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำงานตรงนี้แล้ว อาจจะแบบหลาย ๆ อย่าง คือก็ขอบคุณหลาย ๆ อย่างที่ที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ขอบคุณทุก ๆ คนที่ เอ่อ support เราช่วยเราแล้วก็แบบเอ็นดูเรานะครับ
เรียกว่าเติบโตอย่างแข็งแกร่งไหมสำหรับเราในสายอาชีพนี้
ก็ถ้าเป็นสายอาชีพอาจจะแข็งแกร่งแต่ว่าถ้าเป็นสภาพร่างกายอาจจะไม่ค่อย
มันยังมีโกหรือเป้าหมายอะไร
เออ
เออ
ที่เราแบบยังไม่ได้
อยากทำอีกไหม
เออ
ทำบ้าง
สิบสี่ปีละ
ก็เป้าหมายเหรอครับ
ดูอินเตอร์ไหมอีกอีกคลาสหนึ่ง
ผมก็ ก็อาจจะอะไรอย่างนั้นก็ได้ครับอาจจะแบบได้ลองทำงานร่วมกับต่างประเทศหรือว่าได้แบบ
อ่า เออ
เออเล่นหนังเล่นหนังก็ไม่เคยเล่น
อ่าที่เป็นหนังต่างประเทศถูกไหม
คือเคยเล่น ใช่ใช่หนังไทยก็จริงๆก็ตั้งแต่เอ่อหอแต๋วแตกตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นหนังเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
จริงๆแล้วก็เพิ่งจะมีเนี่ยแหละบุปผาราตรีเนี่ยแหละครับที่ที่เราจะถ่ายกันซึ่งจะได้ออนแล้วแล้วก็ ผมจำภาพล่าสุดที่ผมเห็นผมในจอเขาเรียกจออะไรจอแก้ว
จอจอ
โอเค
จอเงิน
จอเงิน
จอเงินจอเงิน
จองเงิน
จอเงิน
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 เออ
ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็นแบบ
หรืออยากกลับไปเล่นหอแต๋วแตกอีกไหม
เขาทำเขาทำ
เขาได้
พี่พศ
เขาได้เริ่มแล้ว
เออ
เขาน่าจะมีเรื่อย
เขาเล่นแล้ว
พี่พศยังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ๆเออใช่ยังอยู่
เออ
ล่าสุดชื่อแรงมากเลยนะ
พี่รถยังทำอยู่
แต่ขอเข้าไปไม่วิ่งแล้วได้ไหมวิ่งไม่ไหวแล้ว
อันนี้คุณต้องใส่ชุดจีนนะ
อ๋อเหรอ
ล่าสุด
เป็นภาคจีนเหรอ
เซ็กซี่
เฮ้ยพี่พศถ้าเห็นก็
เดี๋ยวบอกพี่พศเลย
ถ้าคิวว่างเดี๋ยวว่ากันครับ
เริ่มไปเรื่อยเรียกว่ามันเป็นอีกโกหนึ่งคืออยากร่วมงานภาพยนตร์ต่างประเทศ
ใช่ด้วยแล้วก็เอ่อบางทีเราก็จะไปลอง
อ่า
มองงานที่มันเป็นงานคราฟต์ที่แบบว่าใช้ฝีมือการแสดงเรามากๆโดยที่แบบเราไม่ต้องสนใจว่าแบบเอ้ยเรื่องมันคนมันจะชอบไหมคนจะดูเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากทำงานเป็นแบบนักแสดงจริงจังโดยที่ไม่ต้องสนปัจจัยอื่น
อ่า เรียวๆอ่า
อ่า
บ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่หลายคนก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าดีใจความสำเร็จของเจษเนาะทุกวันนี้มีแบบ inter fan มีแฟนคลับที่มันจากด้อมเล็กๆอะมันด้อมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเออ
อ่า อ่าผมก็ดีใจครับ
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังมีเวลาไปนั่งคุยกับเขาอยู่เนาะ
ก็มีนะมีนะแต่ว่าในในไอจีไม่ได้ตอบเท่าไหร่เพราะว่า
เออ
ไม่ค่อยไม่คุยแล้วหรอก
ไม่ ไม่ได้ไม่คุยไม่มีรูปลง อยู่แต่กองไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ลงรูปเท่าไหร่ใช่แต่ว่าก็ถ้ามีใน
เออ เออ เออ
X มีใน ช่องทางต่างๆแล้วก็ถ้าถ้ามีเวลาเราก็
ต่อปากต่อคำกับเขาอยู่
ก็พยายามจะเจียดไปเล่นบ้างใช่
เออ
ทุกวันนี้มีคนคุยไหมเจ
มีพ่อแม่อยู่ที่บ้านก็มีครับใช่
สาวสาว
อะไรนะฮะ
สาว
สาวๆเหรอก็มีแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่รู้จักรู้จักกันไม่ได้แบบ
ไม่อยากมีแฟน
ไม่ใช่ไม่อยากมีแหมพี่โห
เออ
อยากสิ
เออ
แต่ว่ามันด้วยระยะเวลางานเรามันแบบต่อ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 เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออ ถ้าเจอคนที่มันเข้าใจ
อืม
ก็ก็น่าจะโอเค
บอกเราโสดมานานแล้ว
เออ
ก็ครับ
เออ
จริงๆเราเป็นมุมที่แบบไขว่คว้าไหมแบบ
<laughs> ครับผม
เออหาอะไรเงี้ยเออ
พยายามแบบเออหาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะครับ
เออ
ผมเป็นคนที่รูทีนผมจะซ้ำๆหมายถึงว่าถ้าไม่ทำงานผมก็จะไปตีกอล์ฟไม่ตีกอล์ฟผมก็ฟิตเนสไม่ฟิตเนสผมก็เตะบอล
อ่า เออ
มันก็เจอเพื่อนผมจะมีอยู่เนี่ยสามสี่อย่างนะครับก็ก็เลยทำให้เราเจอแต่คนกลุ่มเดิมๆ
อืม
มันก็เลย อาจจะไม่ได้ไปเจอใครใหม่มั้งครับ
อ่า
ใช่
มีโกไว้ไหมคะอายุเท่าไหร่จะแบบจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้ตั้งไว้อย่างนั้นครับแต่ว่าก็ก็ก็คงคิดว่าแต่แต่เป็นคนอยากมีครอบครัวนะแต่ก็คิดว่าน่าจะ
อ่า
เอ่อ
สี่สิบ
สี่สิบนานไป นี่ก็สามสามแล้ว
เออเออ
ก็คงจะเป็น เอ่อ ก็คงไม่ได้ปล่อยให้นานขนาดนั้นนะครับแต่ว่า
เวลาอยู่กับหลานเหมือนแบบอยากมีลูกเป็นของตัวเองบ้างไหม
เออ
เวลาอยู่กับหลานนะทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมมีลูก
อยากมีลูก
อ๋อเหรอ
ไม่พอ
ใช่
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราก็เลี้ยงหลานแบบ
เพราะว่าเราเราเรา บางทีเรารู้สึกว่าพี่เราในสิ่งที่พี่เราทำอ่ะ
อืม
ถ้าเราไปทำเหมือนเขาทุกอย่างอะไรเงี้ย
ทำไม่ได้
มันอาจจะมีช่วงที่เรารู้สึกว่า โอ๊ยเหนื่อยอ่ะหรือมีช่วงที่แบบเราหงุดหงิดว่าแบบเอ้ยทำไมเด็กพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยผมยังมีความรู้สึกอะไรแบบนี้อยู่ในตัวบ้าง
เออ เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอาจจะยังไม่ได้แบบพร้อมเป็นพ่อคนขนาดนั้นด้วยอาจจะด้วยงานด้วยด้วยแบบชีวิตที่มันเหนื่อย
เออ
แล้วด้วยกับเรื่องงานอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบไม่สามารถ dedicate ทุกอย่างลงไปที่ลูกของเราได้ขนาดนั้น
อื
แต่อยากมีครอบครัว
ม
ยังมีครอบครัวครับ
อ่
ใช่
อ่ะแล้วเวลาเพื่อนเรามีแฟนอย่างเงี้ย
า
เออ
เราไม่ได้แบบเออเห็นแล้วอยาก
อยากมีเหรออยากอินทนนท์อินทนนท์อย่างเงี้ยเขาก็มีแฟน
เอออินทนนท์อะไรเงี้ยไปเจอก็มี
เออ เขามีจริงไหม
กลัวกลัวกลัวเจ็ดเหงา
อินทนนท์เหรอครับ
เออ
ครับ
เรื่องเลิกอยู่นะช่วงเนี้ย
เอ่อล่าสุดไปเจอ
อ๋อ
ใช่ล่าสุดไปบ้านเขาไปไปไปบ้านเขาแล้วเขาก็ชี้ให้ดูแฟนอะไรเงี้ยครับใช่
หรือสายตาเพื่อนกลายเป็นอิจฉาเราที่แบบ
ก็ ก็
เออติดตาที่โสด
วันวันนั้นมีอยู่หลายคนมีพี่ดาวด้วยมีบัวด้วยมีอะไรด้วยก็ชี้ไปที่แฟนนนท์ก็ชี้ไปที่แฟนอยู่ข้างหลังกล้องนี่แหละ
เออ เออ
แล้วทุกคนก็บอกเอ้ยเฮ้ยแฟนนนท์ สูงเนาะ
เออ
ใช่ผมก็เห็นเอ้ยทำไมมันมันไม่สูงนี่หว่า แต่ละคนคือจะมีภาพในหัวแฟนนนท์
เออ
เป็นภาพที่แตกต่างกันออกไป
เออ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ เอ่ออยู่กับแฟนเขาถึงเมื่อไหร่
ภาพในหัวเราที่เห็นแฟนเขามันเป็นยังไง
เออ เออ
เอ่อแมวผมเห็นแมวตัวหนึ่ง ใช่ซึ่งจริงๆมันมีแมวนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆแมวบ้านเขาใช่
เออ มันดูน่ารักไหมดูน่ารักปะ
เขาก็
เออ
ถ้าเขามีความสุขผมก็โอเคครับ
เออก็ยินดีกับเขาด้วย
ใช่ก็ ยินดีเขารักๆเลิกๆไป
เขาก็รักเลิก
เออจะให้ใครมาถือถุงมาส่งหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ของแม่เขาของ
เออ
คือเรียกได้ว่าชื่นชมดีกว่า
เออ
ในความพยายาม
อยากบอกเขาไหมว่าอยู่เป็นโสดอย่างเรามันดียังไง
เออเอาบางคนอาจจะอิจฉาก็ได้คนโสด
<laughs> อยากบอก อ๋อเอ่อ อยากบอกเขาว่าถ้า ถ้าแบบรู้สึกว่าเรายังไม่เจอใครหรือว่าเรายังไม่พร้อมจะเปิดใจ
เออ เออ
ไม่ต้องฝืน <laughs> ให้อยู่กับความเป็นจริง
เออ
ไม่ต้องฝืน
เอออันนี้เป็นคำคมที่ใช้ได้ทุกทุกเวลา
ไม่ต้องฝืนใช่ครับใช่แต่ว่าเขามีความสุขโอเคใช่ใช่ใช่
เออ ก็ดีแล้ว อ่าสเปคคุณยังเหมือนเดิมไหมคะเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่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 
ใช่เหรอใช่ปะเนี่ยใช่ไหม
เออ ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
บิวปี
<laughs> ไม่ได้
้ ได้
แล้วอยู่กับกระเทย
เล่นเล่นไปเรื่อย
ไม่เดี๋ยวพอโตขึ้นผมก็ไม่ได้แบบเหมือนเหมือนมันก็จะลดน้อยลงเป็นการแบบ
เออ
ศึกษากันมากกว่าเราคุยกันรู้เรื่องไหมเขาเข้าใจในความเป็น
เราหรือเปล่า
อาชีพเราหรือเปล่าเราต้องทำแบบนี้หรือเปล่าเราเข้าใจในเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่า
อยู่กับพวกพี่คุยเล่นกันสนุกอะเนาะ
เออ
ก็ใช่พวกพี่พวกพี่อาจจะเป็นสเปคผมก็ได้
ใครเหงาเนาะ เออ
เออใช่ใช่ใช่ เพราะว่าชอบคุยกับคุณเจษเจษพิพัฒน์ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค
เออมาเรื่องงานบ้างอ่ะหลาย
อ่าเรื่องงาน
ครับผม
คนคิดถึงงานซีรีส์เจษมาก
ซีรีส์
ก็จริงๆตอนนี้ทำถ่ายอยู่หลายเรื่องมากครับ
เออแต่ไม่ได้ on
ก็ไม่ได้ถ่ายหลายเรื่องหมายถึงว่าถ่ายถ่ายเรื่องเดียวนี่แหละ แต่ว่ามีติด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 กันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าก็ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร ก็จะมีปีนี้จะมีซีรีส์เรื่องหนึ่ง
อืม
ที่ตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วก็บุปผาราตรีกำลังจะเปิด
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะน่าจะนะครับ น่าจะมีหนังเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอ่อก็เป็น Eight Hours ที่เป็นภาคต่อของ Four Minutes ที่เล่นกับไบเบิลก็ปีนี้ก็จะมี
อ่า
สี่เรื่องแล้วเหลือกี่เดือนนะฮะ
อุ้ยเหลืออีกหกเดือนเอง
หกเดือน
นั่นแหละสี่เดือน
นี่เขาเท่ากับว่า
คุณคือ
<laughs> ประมาณนั้น
แค่
ถ่ายพร้อมๆกันเลยเหรอหรือว่า
ในในใน plan ตอนแรกนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลื่อนอะไรออกไปไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามจัดทุกอย่างให้มันไม่ซ้อนกัน
แต่ก็คือ
เพราะว่าเราก็อยากเต็มที่กับแต่ละงานให้มันจบจบทีละอันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าปีหน้าต้องได้เห็นเจษรัวๆในหมายถึงนะปีหน้าต้องได้เห็นงานเจษรัวๆเพราะปีนี้อัดถ่ายไปแล้วถือว่าปีนี้ได้ได้เห็นละบางตัว
อะไรนะครับ ปีนี้ก็จะมีบุปผาที่เขาจะมีคิวฉายไปแล้วว่าประมาณคิวฉายนะตอนนี้นะ
อ่า
ที่ออกไปแล้วก็คือจะเป็น November ครับ
อ่า
แล้วก็ปีหน้าก็น่าจะได้ชมสิ่งที่ถ่ายปีนี้ไปซีรีส์ด้วย
ซีรีส์
แล้วก็ละครด้วย
เจดอ่ะ
ที่เป็นภาคต่อภาคต่อ
ภาคต่อ
เป็นภาคต่อครับใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าคิวเจดไม่ว่างถูกไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่เขาเขาตั้งใจถ่ายสิ้นปีนี้อยู่แล้ว
เออ
เพราะว่า Be On Cloud เขาทำทำทีละเรื่องเขาก็เป็นเหมือนที่ผมต้องการนั่นแหละหมายถึงว่า
ค่อยๆดับ
เขาก็จะ ค่อยๆละเมียดไปทำจบแล้วค่อยเริ่มอีกอันหนึ่ง
เขาบอกว่าคิวเราฮอตมากไม่ว่างมาถ่ายกลางปีเลยต้องเลื่อนไปถ่ายปลาย
โอ้ยไอ Eight Hour ผมล็อกไว้ไว้ตั้งแต่ยังไม่ถ่าย Four Minutes อีก
เอ
ใช่
อ
พูดเล่น
เออเอา
แม้แต่ล็อกไว้เขาบอกว่าประมาณสิ้นปีอะไรเงี้ยครับก็ก็ล็อกไว้ว่าเราจะต้องถ่ายช่วงช่วงนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่ามีหลากหลายแนวให้ติดตาม ใช่ไหม
ใช่ครับมีหลากหลายแนวมากก็สนุกสนุกสนานกับ
เออ อ่า อ่า
ความเป็นนักแสดงในตอนนี้อยู่
ถ้าให้นิยามชีวิตช่วงนี้เนาะมันคือช่วงที่เป็น golden time ของเราไหม เออ
อืมก็
ใช่ไหม
ก็ ก็อาจจะใช่นะครับ
เออ
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้พยายามคิดขนาดนั้น ก็ถือว่าผมผมจะคิดเสมอว่าแบบทุกอย่างมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวอะครับ มัน มันเป็นทั้งดวงด้วย เป็นทั้ง แฟน ๆ ด้วย ทั้งผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเราด้วย ทั้งพี่ ๆ นักข่าวที่แบบ support เราด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ ก็ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ไปตลอดก็น่าจะดีใช่ครับ ก็อยากจะพยายามทำงานออกมาให้ดีให้ให้มัน maintain สิ่งที่เราจะได้รับแบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยครับ
โอเคไหมโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะก็
เออขอบคุณ
กล้องนี้นะคุณอันหนึ่ง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara Facebook Top Dara และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ